สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆร่วมดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าวันนี้เขาเจอคุณเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ถ้าคุณบังเอิญไปเจอกันนะคะ หรือมีนัดกันก็แล้วแต่ วันนี้ถ้าเขาเจอคุณเขาจะรู้สึกอย่างไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากดูตรงนะคะ ก็แนะนำไปดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ตอนนี้จัดโปรนะคะเหมาๆอยู่นะคะ สาม เดือนไม่จำกัดคำถามนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็ทักจองคิวที่ไลน์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเขาเจอคุณเขาจะรู้สึกอย่างไร มีตัวเลขให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด สาม ตัวเลข คือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เพื่อนๆเลือกเลยค่ะ ชอบเลขไหนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกองที่หนึ่งค่ะ ถ้าวันนี้เขาเจอคุณเขาจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกถึงความสนุกสนาน รู้สึกมีความสุข รู้สึกตื่นเต้นนะคะ วันนี้คุณน่าจะเป็นมาในแนวใหม่ มาในแนวที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเขารู้สึกดีใจมากๆ ตื่นเต้นมากๆ รู้สึกมันคือความท้าทายอย่างหนึ่ง แล้วก็มีความสนุกสนาน เขาจะดูกระปรี้กระเป๋า ดู happy มากๆเลยนะคะ ดีใจด้วยอ่ะส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ วันนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรที่เจอคุณ เขาจะรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นที่อยากเข้าหาหรืออยากพยายามพูดคุยกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก หรือเป็นคนที่ไม่ได้พยายามมากขนาดนั้น แต่การกลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากพยายามขึ้น อยากจะ take action มากขึ้น อยากจะใส่ใจมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สามค่ะ เขามีคำพูดมากมายเลยค่ะ ที่เขาอยากจะพูดกับคุณ อยากจะขอโทษหรืออยากจะทำให้คุณรู้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เคยทำกับคุณ หรือเขาอยากอยากจะสนทนากับคุณอะหรืออาจจะอยากพูดอะไรบางอย่างกับคุณด้วยซ้ำเราว่าเขาน่าจะทักคุณหรืออยากหรือจะพูดกับคุณหรือไม่อาจจะส่งข้อความหานะคะ หรือโทรหาหลังจากที่เจอกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ